มาพี่น้อง เรียบร้อยจ้า น้ำยาเห็ดมันปูเราเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง ส่วนผสมง่ายๆ เลยจ้าพี่น้อง หาเฮ็ดง่ายๆ ในต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังในคลิปจ้า กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้คนจ้า ยายหวีพาเลาะวันนี้จะพาทำน้ำยาขนมจีน เห็ดมันปูจ้าพี่น้อง เห็ดมันปูเฮาจ้าพี่น้องที่เก็บมาจ้า ส่วนผสมเนาะ เห็ดมันปู แล้วก็มีใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ พริกขี้หนูสวนจ้าพี่น้อง พริกจินดาจ้า ขาดไม่ได้ก็คือกระเทียม กระเทียม หัวหอมจ้าพี่น้อง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือกระชายเลยจ้าพี่น้อง กระชายสดๆ จ้าพี่น้อง กระชายสดๆ เลย ยายหวีก็มีเนื้อปลาอยู่น้อยหนึ่งจ้า เนื้อปลาซาบะพี่น้อง ยายหวีสิป่นใส่ในเฮ็ดน้ำยานำจ้า ก่อนอื่นยายหวีก็สิผัดอันนี้ก่อนพี่น้อง ตำหัวหอมนี่ผัดก่อน ผัดกับพริก ผัดหอมๆ จ้า เอาน้ำมัน แล้วก็มีส่วนเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้าจ้า ยายหวีเฮ็ดน้ำยาป่าพี่น้อง อันนี้ต้มไว้ ใส่ข่าลงไปเลยจ้าพี่น้อง ใส่ข่า วันอาทิตย์ได้เฮ็ดแนวกินแนวอยากแหน่พี่น้อง เพราะว่าทำงานก็เทิงเฮ็ดงานเทิงแล่นหัวซักหัวขวมเนาะพี่น้อง อันนี้ยายหวีต้มน้ำปลาร้าจ้าพี่น้อง จ้า หม้อนี้เทน้ำมันลงจ้าพี่น้อง ยายหวีสิผัดหัวหอมกับกระเทียมกับเนื้อปลาที่เฮาตำจ้า เดี๋ยวรอก่อน ให้น้ำมันหยดออกหมดก่อนจ้าพี่น้อง ประหยัดจ้า จ้า ลงไปเลย เดี๋ยวยายหวีจะตำหัวหอมก่อน ตำหัวหอมกระเทียมจ้าพี่น้อง เห็ดมันปูนี่เฮาก็ฉีกออกเป็นเส้นๆ จักหน่อยพี่น้อง ฉีกออกเป็นเส้นๆ จ้า ออกเป็นเส้นๆ คือเนื้อปลาพี่น้อง ยายหวีก็สิไปป่นกับเนื้อปลาเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า นี่จ้าส่วนผสม ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงชูรส แค่นั้นจ้า จบพี่น้อง ผักกับก็มีแค่กะหล่ำพี่น้อง ยายหวีมีกะหล่ำ มะเขือเปราะหน่อยนึง ได้บักร้านแขกมา แล้วก็ผักอีตู่อยู่สวนแค่นั้นจ้า จบ แซ่บได้เนาะ ขนมจีนส่ำนั้นจ้า พี่น้อง ยายหวีผัดอันหัวหอมกับกระเทียมแล้วก็พริกจ้า ยายหวีตำแล้วก็มาผัด ผัดใส่กับเนื้อปลาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผัดจ้า ส่วนเห็ดพี่น้องสิเฮ็ดตำมุ่นๆ เลยก็ได้จ้า บักพริกเอาประมาณนี้พี่น้อง พอบุบๆ พอได้หยำเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ผัดหอมๆ จักหน่อยก่อนจ้า ยายหวีสิเอาไปลง เอาลงไอ้หม้อเฮา อันนี้ยายหวีก็ต้มน้ำปลาร้าไว้พี่น้อง น้ำปลาร้า ต้มน้ำปลาร้าหอมๆ นัวๆ จ้า นี่เห็ดพี่น้อง เห็ดพี่น้องสิเฮ็ดมุ่นๆ คือจั่งอันนี้ก็ได้จ้า นี่ยายหวีตำแบบกรุบๆ จักหน่อย เฮ็ดแบบกระชายจั่งซี้ก็ได้จ้าพี่น้องนี่ ตำ เดี๋ยวรอผัดอันนี้แห้งจักหน่อยจ้าพี่น้อง ผัดปลาหอมๆ จักหน่อยจ้า สุกๆ แล้วเฮาก็หม้อเดือดๆ ก็เอาลง โคเล ปรุงรส ผงชูรสนัว น้ำปลาร้านัวๆ แล้วตักกินได้เลยนะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายหวีรอจ้าพี่น้อง ยายหวีอัน อุ้ย พี่น้อง ยายหวีอัน เอากระชายลงไปผัดจ้า ยายหวีตำพริกไทยลงไปจักหน่อยจ้าพี่น้อง เฮ็ดน้ำยาแบบทางใต้จักหน่อยจ้าพี่น้อง มักกินเผ็ดๆ จ้า กระชายพริกไทยได้ประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ จ้า ผัดเรียบร้อย ยายหวีเอาเห็ดมันปูมาลงนี่จักหน่อยจ้า ยายหวีสิ หม้อปลาร้ากำลังเดือดพอดีเลยจ้า เดี๋ยวยายหวีสิเอาเห็ดมันปูมาผัดพี่น้อง ยายหวีเอาเห็ดมันปูลงแล้วจ้านี่ เฮ็ดเป็นโคโลคิเลจักหน่อยจ้าพี่น้อง มักกิน พอได้หยำเนาะ พอดีแล้วจ้า ผัดแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวยายหวีสิเอาใส่หม้อปลาร้าเลย หม้อต้มปลาร้าเฮาจ้า หม้อต้มปลาร้าเดือดๆ พี่น้อง เอาอันนี้ล่ะลงเลยจ้า ที่เฮาผัดไปนี่ เขาบอกว่านัวมากเลยจ้า ปลาร้า เผ็ดๆ ขยำเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ไปปะนี่ น้ำยาขนมจีนเห็ดมันปูจ้าพี่น้อง ผัดแห้งๆ ก็ได้จ้า ยายหวีมักแบบนี้ เดี๋ยวต้มไปเนาะ เนื้อปลามันก็สิผุออกพี่น้องบัดนี้ สุดยอดจ้า นี่จ้า มันได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง น้ำยา ปลาเฮาก็สิผุเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อปลาซาบะมันก็ผุอยู่แล้วจ้า ผุแล้วก็เห็ดมันปูราดขนมจีนมันแซ่บๆ พี่น้อง เห็ดมันปูมีรสชาติเฉพาะตัวเลยพี่น้อง แซ่บหอมจ้า เห็ดมันปู หอมกระชายมากเลยจ้าพี่น้อง เหลืองหอยๆ ซีมเงินก่อนพี่น้อง นัวมาก น้ำยาล่ะพี่น้อง น้ำยาปลาเลยจ้า เดี๋ยวยายหวีสิราดให้เบิ่ง ซีมให้เบิ่งเนาะ รอมันเดือดหน่อยหนึ่งจ้าพี่น้อง พอดีต้มขนมจีนรอจ้า พี่น้องมาจ้า น้ำยาเห็ดมันปูเรียบร้อยจ้าพี่น้อง ข้นๆ เลยน้ำยาป่าพี่น้อง จ้า แซ่บๆ นัวๆ น้ำยาปลาร้าพี่น้อง น้ำยาป่าปลาร้านัวๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักกะทิก็ใส่กะทิก็ได้จ้าพี่น้อง จ้า ไปยายหวีตักไปให้พี่น้องชิมเบิ่ง สูตรไผก็สูตรไผเด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบใดก็ได้จ้า พี่น้องสิเอากะทิมาลงก็ได้จ้า เรียบร้อยจ้าพี่น้อง จ้า ชิมปรุงรส นัวมากพี่น้อง เห็ดอันมันปูมันแซ่บจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปูมันแซ่บจ้ะ เฮ็ดเบิ่งจ้าพี่น้อง จ้า ประมาณนี้จ้าพี่น้อง พี่น้องมาจ้า น้ำยาเห็ดมันปูแซ่บ เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดแบบนี้ล่ะ ข้นๆ น้ำยาป่า น้ำยาลาว หอมกระชายพี่น้อง โปรตีนจากเนื้อปลาซาบะ แล้วก็เห็ดมันปูก็มีโปรตีนวิตามินจ้าพี่น้อง ขนมจีนเฮาอย่างเดียวจ้า เฮาก็กินน้อยหน่อยแป้งจ้าพี่น้อง แล้วก็ผักอยู่สวนพี่น้อง ใบแมงลักกำลังงามพอดีเลยจ้า มีผักแพว โหระพา กะหล่ำจ้า ยายหวีบ่ได้แต่ถั่วงอก เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ จ้า แค่นี้ละจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้าพี่น้อง เฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งพี่น้อง น้ำนัวมากเลย เพราะว่าอันเห็ดมันก็หวานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันหวานนัวแซ่บจ้า เห็ดมันปู ยายหวีมักกิน แต่ว่าเห็ดเผิ้งหวานก็แซ่บอยู่ แต่แซ่บคนละอย่างเนาะ อันนี้มันบ่เป็นมื่นๆ จ้า เห็ดมันปูมันบ่มื่นพี่น้อง มันแซ่บ แซ่บขอบอกพี่น้อง แล้วก็อันเห็ดเผิ้งหวานสิเป็นมื่นๆ ลึดๆ จ้า เอามาเฮ็ดน้ำยา แต่เอาน้ำยานี่เฮ็ดน้ำยาเป็นข้นๆ สิจ้า แซ่บพี่น้อง น้ำยาป่า พี่น้องมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ยายหวีนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง มาจ้า น้ำยาเห็ดมันปูของเราเรียบร้อยจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามารับชมรับฟังพี่น้อง ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า